อ้าวมันตายแล้วเหรอ ใช่แล้ว
เย้ได้อาวุธใหม่แล้ว
เอาล่ะตอนนี้ต้องไปหาไอโรมแล้ว ทำไมต้องไปหาไอโรมวะ ตอนนี้ไอโรมมันกำลังไปปล้นธนาคาร ก็เดี๋ยวกูไปส่ง เข้ามาได้เลยครับ โอเคเดี๋ยวเปิดให้เอง เฮ้ยเดี๋ยว